ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ พอดีผมมาจากจังหวัดกรุงเทพนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดลำปาง มีโฮมสเตย์ให้เช่าครับ คืนละ100 บาท ไม่รู้ว่าเขาเรียกโฮมสเตย์หรือว่าเขาเรียกว่าโรงแรม มันก็หลังเล็กนิดเดียวนะครับ แต่มีเยอะมากเลย มีประมาณ 30 หลังมั้งเนาะ ประมาณ 30 ห้องครับ นี่ครับ ห้องละ นี่ครับ ผมพักอยู่ห้องนี้ พักอยู่ห้องนี้นะครับ ห้องละ 400 บาท คืนละ 400 บาทนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างในมัน ก็มีเก้าอี้ให้นั่ง นั่งกินข้าวนั่งอะไรกันได้ครับ ก็มีโต๊ะให้เนาะให้นั่งนี่ครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ นี่หลังนี่หลัง ก็เยอะอยู่ คืนละ400 บาท ก็มีโต๊ะให้นั่งกินหน้าบ้านได้ ลองเข้ามาดูข้างในนะครับ มีเตียงให้ห้องเล็กๆนะครับ แล้วก็ทีวีพัดลมมีให้ แต่ว่าเป็นห้องแอร์นะครับ แต่ว่าเป็นห้องแอร์ มันแอร์อะไรแอร์เคลื่อนที่เนาะแต่ว่าถือว่าเย็น ถือว่าเย็นนะครับ ผมถือว่าโอเคเย็น ก็มีโต๊ะก็นี่นะครับ ที่นอน คืนละ400 บาทเรามีโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวผมมาคนเดียว แล้วก็ที่นอนข้างบนก็โอเค ห้องก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ คืนละ400 บาท มีทีวี มีเคเบิลให้ดูผ้าเช็ดตัวห้องน้ำให้ ก็นี่คืนละ400เขาบอกอยู่ข้างหน้านั่นมีที่หนึ่งก็400 450 บาท แต่มันเป็นมีน้ำอุ่น แต่ผมก็ไม่ชอบให้อาบน้ำอุ่นก็ได้ มันยังไม่ใช่หน้าหนาว อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ ก็โอเคใครอยู่ติดกับปั๊มปตทนะครับ เลยก่อนถึงอำเภอแม่พริกมาครับ ติดกับปั๊มปตทเลยก่อนถึงปั๊มปตทนิดนึงรั้วเดียวกับปั๊มปตทเลยครับ ก็คืนละ400 บาทนะครับ ผ่านไปผ่านมาลองแวะ นอนได้นะครับ หรือว่าใครมีไอเดียดี ใครมีที่มีงบก็ ผมมีตัวอย่างบ้านที่ถ่ายรูปให้ดูเมื่อกี้ก็เอาไปสร้างเปิดเองเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ